เอานะครับตอนนี้
สวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินฮิทโธร
อ๋อใช่ครับเราอยู่ที่สนามบินฮีทโธรว์ครับ
ชื่ออะไรนะครับ คนนี้
อ๋อผมอะครับผมชื่อชื่อไปครับผม
ไปครับ
ฮะสวัสดีครับอุ้ยเขินกล้อง
เชิญก็
<laughs>
โอ้นี่มันบังหน้า
อืมไม่เห็นพี่เลยอะ
โอ้เห็นไหมวะเนี่ย
แลกที่กันแล้วผมควรจะเป็นคนถ่ายไม่ใช่คนพิธีกร
อืม
อืมอืมเราจะไปไหนกันครับเนี่ย
ตอนนี้เวลาตีสี่
ตีสี่
จะตีห้าแล้ว
ตีสี่
ตีสี่สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้า
อืม
เราจะไปสวิตเซอร์แลนด์กันครับ แต่ว่าเราต้องสู้กับอ่าไวรัสโควิดณสถานการณ์ตอนนี้
ไปสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ใช่ครับเที่ยวก็อยากเที่ยวนะครับโควิดก็ไม่อยากเป็นนะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวประมาณตีห้าเราก็จะไปเช็คอิน
เราจะ เราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นคนเราเราจะมาดูกันว่าใครจะติดติดโควิดเป็นคนแรกนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่มีใครติดหรอก <laughs> อืม
ซ้อมไว้อะ
ซ้อมไหมเออซ้อม
เออเนี่ยแบบถ่ายเห็นยูทูบเบอร์มันถ่ายตัวเองอะถ่ายคนเดียวอะแล้วก็ลงแล้วก็แบบ
โอ้ยพี่
รายได้
เป็นกอบเป็นกำ
เป็นกอบเป็นกำซื้อรถเบนซ์ซื้อรถ
อืม ไอ
สปอร์ตซุปเปอร์คาร์ได้เลย
อืมจริงรวยจริงแต่มันทำเก่งนะมันทำคอนเทนต์เก่งไงมันทำไม่เหมือนใคร
เห็นปะ ไอ้บางคนแม่งแคแบบลงแบบ cast เกมอะ
อืมใช่รวยมาก
คนดูเยอะนะ
แบบ แบบเล่นเล่นเล่นเกมแล้วก็อ่านหน้าจออะแล้วก็แบบแบบมันต้องแบบมี
ผมว่ายากนะ เออ
ไหนพี่
ทักษะการพูดไง
อืม
เออ
ใช่ใช่ใช่
มันมันแบบ cast ไปมั่ว
ไม่ได้ผมว่าทำยากนะ YouTube อ่ะ
มันต้องแบบ
อืม
ต้องเราต้องมีทักษะการพูดด้วยไง
ได้ใช่
แบบพูดแล้วให้แบบน่าติดตามอะ
อืม
ต้องซ้อมไง
อันนี้พี่ซ้อมอยู่เหรอ
อย่างอย่างเงี้ยอย่างพูดอย่างเงี้ยแม่งไม่มีคนดูหรอก
อาจจะไม่ต้อง คือผมว่ามันไม่ต้องซ้อมพี่มันมาจาก inner
เออ มันต้องมากัดมา
มันต้องมาจาก inner
ใช่ต้องตัดมา
มันต้องธรรมชาติอ่ะ
เหรอ
ต้อง
หรือไปอาจจะได้นะ
ต้องฝึก เออ มันต้องฝึกไง
inner ไปได้ปกติไว้เป็นคนที่แบบให้ passion คนได้สามารถที่จะทำให้คน
ใช่ใช่
เออ
จริงไหม
มันไม่ใช่ทุกมันไม่ใช่ทุกแต่ผมผมมองอย่างผมมองว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้
มันต้องฝึกไง มันต้องฝึก อยู่ๆ ใช่
เออเพราะว่าคนมี
อืม
nature ไม่เหมือนกัน
แต่แต่ถ้าเราฝึกอะทำได้หมดแหละ
อืม
แต่อาจจะดีไม่ดีดี ต้องทำบ่อย
เออก็ก็เห็นด้วยนะ
ๆเห็นไอ้มีอยู่ช่องหนึ่งอะแม่งแบบลงแบบแบบ cast เกมอะ
ฮาร์ล็อกเกอร์ป่ะ
อัด ไม่รู้คนดูสามล้านคนอ่ะ
สามล้านเหรอ
เออ
สามล้าน
ไม่ได้ออกหน้าเลยนะ คือมีแบบ
โอ้ย
เกมอัดหน้าจอเกมแล้วก็เสียงพูด
อ๋อ
เสียงเล่นเกมอ่ะ
น่าจะ Heartrocker แหละดังดังดังสุดตอนนี้น่าเป็นน่าจะเป็น Heartrocker เพราะผมก็ติดตามเหมือนกัน
คือแบบเล่นเกมอยู่คนเดียวแล้วก็อัดหน้าจอ แล้วก็ เห็นมันลง YouTube ว่าซื้อรถซุปเปอร์คาร์
ไม่น่าใช่มันแล้ว
แล้วมันจะมาได้มาได้ส่วนแบ่ง
คนนี้ปะ คนนี้ไหม
ไม่ใช่
คนนี้ห้าล้านนะพี่
คนไทยปะ
คนไทย
ห้าล้านคน
ห้าล้าน subscriber
ไหนดูดิ
มันทำมันทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมโคตรตลกเลย
พูดเยอะอะ
อืม
ขี่ได้นะไปขี่ได้เลย
โอ้สุดยอดอะ
ไม่ได้
มันคือผมชอบด้วยมันตลกอ่ะแล้วมันแบบ มันไม่หยาบมากอ่ะ
ไม่ยากมาก
เออมันจะมีช่องหนึ่งชื่อชื่อช่องว่า
ฮาร์ด
เออเบลิเฟอร์
ช็อกเกอร์
เบลิเฟอร์ที่จะหยาบชิบหายเลยพูดหยาบอะไรเงี้ยสายล็อกสายโหด พอว่าพี่พี่มีมียูทูบเบอร์ที่ติดตามอยู่ไหมมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่หรอก
อ๋อพี่มีช่องหมา
เอ้ยนี่มันสายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเหรอ
ช่องไซบีเรียนฮัสกี้
เรื่องช่องหมาอะไรพี่
สายธนาธรจึงเรื่องจึงรุ่งเรืองกิจเหรอ
ช่องหมา เดี๋ยว
แน่นอนจุดยืนเราชัดเจน
อันนี้อันนี้คือตั้งใจถ่ายอยู่ใช่ไหม
นายเป็นเบิร์ดกันจะไปซ้อม
ซ้อมซ้อม
ซ้อมเหรอ
อ๋อซ้อม
ซ้อมพูดไงไงแล้วเดี๋ยวเราก็ไป
ตัดเอา
รีวิวเปิดดูว่าโอ้ย
อะไร
มันต้องพูดแนวนี้เปล่าเงี้ยตรงไหนมันเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
อืม
อาจไปศึกษากัน
อ๋อพี่จะอัดไว้ทำเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเหรอ
เออ
พี่อยากเป็นยูทูบเบอร์
อาจจะแบบไม่ได้ออกหน้า
นะพี่ไม่มีใครติดตามบ้างเลยเหรอ
มีปะได้ลงเลยปะ
ไม่มี
เคย
ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำเลย
อืม แล้ว
วันนั้นไปโดเวอร์เบสเอาไปลงมีคนดูด้วย
กี่คน
จริงเหรอ
สามคน คือดูเองสามรอบ
ดูดูคนเดียวสามรอบ
ลงยูทูบเลยเหรอ
โคตรเศร้า
พี่ไม่คือ